เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม วันนี้เช่นเดิมครับเรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดนักเตะของทีมกันก่อนไปกันที่ดีลแรกนะครับกับความคืบหน้าการตามล่าตัวมาเนลอูกาเต้กองกลางตัวรับของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ไปไปมาๆส่อแววว่าจะยากขึ้นเต็มแก่เลยครับเมื่อตามรายงานของฟลอเรนเพเทนเบิร์กนักข่าวชื่อดังของสกายเยอรมันได้ออกมาระบุว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงยังคงยืนกรานว่าจะขอค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านยูโรสำหรับการปล่อยตัวมาเนลอูกาเต้ออกจากทีมในตลาดนักเตะรอบนี้โดยที่การเจรจากับแมนยูไนเต็ดก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ทว่ามันก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยด้วยกับดีลของอูกาเต้นั้นในช่วงก่อนหน้าทีมปีศาจแดงของเราก็เคยแจ้งไปแล้วว่าพร้อมจะจ่ายที่ ห้าสิบ ล้านยูโรโดยขอชำระเงินเป็นแบบโครงสร้างแบ่งจ่ายเป็นงวดๆแต่เมื่อตอนนี้ครับราคากระโดดไปไกลถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรก็ต้องติดตามกันดูนะครับว่าทีมหลังบ้านของเรานั้นจะเอายังไงต่อไปครับ รายงานต่อมาของฟลาบิซิโอ โรมาโน่นะครับมากันที่ดีลการตามล่าตัวมัทไทส์เดลิกกองหลังของบาเยิร์นกันบ้างซึ่งกับดีลนี้ครับก็แทบจะไม่ต่างกับดีลของมาเนลอูกาเต้ก่อนหน้าที่แมนยูไนเต็ดก็ยังคงติดเรื่องค่าตัวเพราะว่าบาเยิร์นชัดเจนว่าต้องการเงินค่าตัวไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านยูโรแบบเต็มจำนวนเลยนะครับโดยที่ไม่รวมส่วนเสริมต่างๆเข้าไปด้วยในขณะที่ทัพปีศาจแดงของเราอยากจะรวมโบนัสและก็ส่วนเสริมต่างๆเข้าไปในราคา ห้าสิบ ล้านยูโรที่บาเยิร์นตั้งเอาไว้ซึ่งอาจจะเป็นเงินต้นสัก สี่สิบ ล้านยูโรและก็โบนัสอีกสัก สิบ ล้านยูโรก็ว่ากันไปครับแต่ทีมเสือใต้ก็ไม่ยอมรับกับข้อเสนอดังกล่าวทำให้นี่ก็เป็นอีกดีลที่แมนยูไนเต็ดยังไม่สามารถเคลียร์กับต้นสังกัดของนักเตะได้นั่นเองครับ รายงานต่อมาของฟลาบิซิโอ โรมาโน่ครับมากันที่เรื่องราวของยูซุฟโฟฟาน่ากองกลางตัวเก่งของโมนาโกที่เหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะเป้าหมายในแดนกลางของทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ด้วยโดยมีกระแสข่าวนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไปชิงตัดหน้าเอซีมิลานอีกดีลหนึ่งหลังพวกเขาเนี่ยยังตกลงเรื่องค่าตัวนักเตะกับทางโมนาโกไม่ได้เลยครับซึ่งกับดีลนี้ครับล่าสุดทางฟลาบิซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมายืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งค่าตัวที่โมนาโกอยากได้ขั้นต่ำก็คือ สามสิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์นอกจากนี้ครับฟาบิซิโอ โรมาโน่ก็ยังได้กล่าวเสริมอีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังได้สอบถามถึงรายละเอียดของแวนเดอร์สันแบ็คขวาวัย ยี่สิบสาม ปีของโมนาโกด้วยเช่นกันครับหลังตัวนักเตะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งใน shortlist ของทีมปีศาจแดงเรานั่นเอง เราข้ามมาที่รายงานฝั่งอิตาลีกันบ้างนะครับกับดีลของโซฟิยานอัมราบัตที่ตอนนี้ต้องกลับไปรายงานตัวซ้อมกับฟิออเรนติน่าต้นสังกัดไปก่อนและก็ค่อยมารอดูอนาคตของตัวเองอีกทีซึ่งกับรายงานของทางตูโตสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีนะครับได้ออกมาระบุว่าโซฟิยานอัมราบัตยังรอการติดต่อเข้ามาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ครับเขาต้องการกลับมาเล่นกับทีมมากที่สุดซึ่งทางฟิออเองนะก็อยากจะให้เรื่องของเจ้าตัวนั้นเคลียร์จบด้วยไวเหมือนกันนะครับเพราะว่านักเตะก็แจ้งกับสโมสรไปแล้วว่าเขานะต้องการจะย้ายออกจากทีมดังนั้นตอนนี้พวกเขาพร้อมจะเปิดรับฟังทุกข้อเสนอที่เข้ามาสำหรับการปล่อยตัวกองกลางชาวโมร็อกโกรายนี้ออกจากทีมแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อไปร่วมทีมแบบถาวรหรือว่าแม้แต่การปล่อยยืมตัวอีกครั้งก็ตาม เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด เดเคอาร์ อดีตนายทวารขวัญใจแฟนผีกันหน่อยนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงอยู่พอสมควร เมื่อทางกิเยโมไรนักข่าวชื่อดังชาวสเปนของทางสื่อน้ำดีอย่าง The Atlantic นะครับได้ออกมาเปิดเผย เรื่องราวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ระหว่างดาบิด เดเคอาร์ และก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาไว้ว่าดาบิด เดเคอาร์ รู้สึกไม่พอใจต่อจอห์นเมอร์ทัฟผู้ในการกีฬาของสโมสรคนเก่าและก็เอริค เทนฮากที่ขอลดค่าเหนื่อยของเขาลงมาจากเดิมอีกเป็นครั้งที่สอง หลังก่อนหน้านี้ เด เค อาร์ เนี่ยก็เคยตกลงลดให้ก่อนหน้านั้นไปแล้วรอบหนึ่งแล้วครับในการคุยสัญญาฉบับใหม่กับทีมซึ่งมันก็ควรจะจบไปแล้วตั้งแต่รอบนั้นด้วยและในมุมมองของนายด่านชาวสเปนก็มองว่ามันเป็นการกระทำที่ไร้ความเป็นมืออาชีพในการปฏิบัติกับนักเตะคนหนึ่งและเขาก็อยู่กับสโมสรมาเกินกว่า สิบ ปีแล้วด้วยสโมสรก็ควรจะปฏิบัติกับเขาดีกว่านี้หรือเปล่านอกจากนี้ครับกิเยโมไรก็ยังเผยข้อมูลเพิ่มเติมที่เขารับทราบมาว่าดาบิด เดเคอาร์ได้บอกกับคนใกล้ชิดของสโมสรว่าเขาไม่ปิดโอกาสที่จะกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งหลังมีการเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารงานใหม่ทั้งหมดโดยเฉพาะการที่จอห์นเมอร์ทัฟลาออกจากตำแหน่งไปแล้วอย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าท้ายสุดดาบิด เดเคอาร์จะได้กลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ก็ตามทางกิเยโมไรนะครับก็ย้ำว่าตอนนี้อนาคตของนายด่านชาวสเปนวัยแต่หลัก สามสิบสาม ปีรายนี้ก็ใกล้จะได้รับคำตอบเต็มแก่แล้วครับหลังเจ้าตัวนั้นได้รับข้อเสนอมากมายจากหลายสโมสรทั้งในซาอุดิอาระเบียในเมเจอร์ลีกและก็ในอิตาลีซึ่งก็คาดว่ามันจะชัดเจนมากขึ้นในอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ข้างหน้าครับแต่สิ่งที่ดาบิด เดเคอาร์ยังคงหนักแน่นและก็ชัดเจนมาตลอดก็คือเขาจะไม่เล่นให้กับสโมสรอื่นในอังกฤษอีกแล้วครับนอกเหนือจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเดียวเท่านั้น รายงานต่อมาครับมาที่เรื่องการบริหารภายในสโมสรกันบ้างซึ่งก็เกี่ยวกับการปรับโครงสร้างเรื่องพนักงานที่มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่นะครับตามที่เคยรายงานไปก่อนหน้าโดยคริสวิลเลอร์นักข่าวชื่อดังของ Daily Mail นะครับก็ได้ออกมาอัปเดตกับความคืบหน้าเรื่องนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปลดพนักงานเกินกว่า สองร้อยห้าสิบ คนที่ไม่มีความจำเป็นและก็มีภาระหน้าที่ที่ซ้ำซ้อนกันเกินความจำเป็นแล้วครับภายหลังมีการตรวจพบว่าในบางตำแหน่งมีพนักงานมากเกินไปจนทำให้งานออกมาไม่มีประสิทธิภาพโดยในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นที่จะมีการแจ้งอีเมลไปถึงพนักงานที่มีความสุ่มเสี่ยงที่จะถูกปลดออกจากตำแหน่งนั่นเอง เรามาต่อกันที่ทัศนะของดไวท์ ยอร์กอดีตกองหน้ายุคสามแชมป์ของทีมกันนะครับโดยเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงสถานการณ์ของเจดอนซันโชที่กลับมาจากการยืมตัวกับดอร์ทมุนด์เมื่อปีก่อนและก็ได้กลับมาร่วมงานกับเอริค เทนฮากอีกครั้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังทั้งคู่นั้นเคยมีปัญหากันจนหลายคนคิดว่าคงจะไม่เผาผีกันซะแล้วอย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้เอริค เทนฮากก็ได้บอกกับสื่อไปว่าเขาได้ปรับความเข้าใจกับนักเตะและก็พร้อมจะเดินหน้าต่อแถมก็ยังส่งเจดอนซันโชลงประเดิมสนามในเกมปรีซีซั่นนัดที่ผ่านมากับกลาสโกว์เรนเจอร์ด้วยแต่ทั้งนี้กับเรื่องดังกล่าวครับเดไวยอร์ก็มองว่าปัญหาของทั้งคู่มันแค่ทุเลาลงไปเท่านั้นและมันก็พร้อมจะปะทุขึ้นมาได้ตลอดเมื่อผลงานของทีมออกมาไม่ดีเหมือนปีที่ผ่านมาหลายอย่างอาจจะกลับมาย่ำแย่เหมือนเดิมครับซึ่งกับเรื่องนี้ทางเดไวยอร์ก็ได้แสดงความเห็นของเขาเอาไว้ว่า สำหรับผมแล้วคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะดูแปลกเลยนะระหว่างเจดอนซานโชกับอีกคนหนึ่งที่เขาก็คงไม่คิดว่าจะต้องได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งผมเชื่อได้เลยว่าตอนนั้นไม่มีแฟนบอลคนไหนหรอกกล้าคิดว่าเอริค เทนฮากจะพาทีมคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จซึ่งเจดอนซานโชเองก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้เช่นกันซึ่งหากผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนั้นเอริค เทนฮากก็จะถูกปลดออกจากตำแหน่งไปแล้วในช่วงเวลาที่ซานโชกลับมาสู่สโมสรแต่สำหรับเจดอนซานโชนั้นยังมีสัญญาเหลือกับทีมอีกตั้งสามปีและเขาก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีมด้วยมันมีไม่กี่สโมสรบนโลกใบนี้หรอกที่จ่ายค่าเหนื่อยในระดับนั้นไหวดังนั้นเขาจะต้องอยู่กับทีมต่อไปและมันก็จะสร้างความลำบากใจขึ้นภายในทีมอย่างแน่นอนผมไม่รู้ว่าพวกเขาจัดการเรื่องนี้กันยังไงนะมีการนัดคุยกันต่อหน้าเพื่อพยายามไกล่เกลี่ยความขัดแย้งกันหรือเปล่าแต่ปัญหาก็คือถ้าพวกเขาออกสตาร์ทได้ไม่ดีและยังแพ้ต่อไปเรื่อยๆผมคิดว่าพวกเขาจะโทษกันไปมาอีกเหมือนเดิมมันเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองเลยนะแต่การที่พวกเขาพยายามสงบศึกกันไว้ผมเองก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีล่ะแต่หากว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ท้ายสุดอาจจะมีระเบิดลูกใหญ่ตกใส่หัวของเอริค เทนฮากอีกครั้งก็ได้ ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ